นอน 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 เข้าไปนอน เข้าไปนอนเลย เข้าไปนอนเลย เข้าไปนอนเลยบุญมี เข้าไปนอน เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะโดนซ้อม นอน เออ ไม่ต้องมาอื้ออะอื้ออะ นอน หลับไปเลย นอน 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 ทำตาปิบปิบ แล้วนี่อะไรกันเนี่ย นี่อะไรกันเนี่ย ฮะมันมันยังไงเนี่ย หืม โอ้ยดูชะอมตัวจะหักแล้วดู ดูตัวงอ <laughs> มันอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกัน อืม อันนี้ก็ตายแล้วเนี่ย นอนเขาทับก็ชอบ บ้านก็มีตั้งหลายหลังไป อัดกันอยู่ในนั้น เอาออกมาก่อน ชะอมลูกมันหนูมานอนที่นี่เหรอ จะไปอัดอะไรกันในนั้นนะ ดู โอ้ยกะลาวิเศษเนาะ มันยังไง บุญมี ไปนอนสิไปนอน ไปนอน ขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอนเลย ขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอน ไม่ต้องมาอื้ออื้ออะอะ ลุงก็ยังจะยัดเข้าไปอีกโอ้ ดูมัน ร้อง บางทีก็ดื้อนะชะอมเนี่ย บางทีก็กัดแอบกัด สายเคเบิล เป็นไงอ่ะ พอน้องไอ้นี่ซนมากๆอ่ะน้องตีอ่ะ น้องตีอ่ะ มานอนนี่มาลูกมาชะอมมา ชะอม มานอนนี่ เออ นอนในนี้อ่ะ นอนนอนนอน อ่ะใครจะมานอนกับพี่ชะอม มา มานอนกับพี่ชะอมมานอนเป็นเพื่อนมา มามา มาชะอมมันขี้เหงา อ่ะอ่ะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะนอนด้วยกันอ่ะ เออ นอนเป็นเพื่อน นอนเป็นเพื่อนให้น้องนอนเป็นเพื่อนแล้วลูก ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น น้องนอนเป็นเพื่อนละ นอนนอนไป แบ่งแบ่งกัน อัดกันอยู่ในนั้นอ่ะหกตัวเจ็ดตัว โอ้ย บุญมีนอน ไปนอน ไปนอน นอน นอนเลยนอนเลยอยู่ด้วยกันเลยอยู่กับชะอมเลย ยังยังยังอีกยังอีกนอน นอน ไม่เล่นไม่เล่นนะไม่เล่นนะนอนนะนอนนะ นอนนะ นอน เข้าไปเลย เข้าไปเลย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะคิดว่าแม่อารมณ์ดีอ่ะเนี่ยฮะ ดูชะอมดูชะอมดูชะอม เออชะอมนอนกับน้องเลยลูกนอนกับน้องเลยเออมันขี้เหงาเลยขนาดนั้น อ่ะน้องไปไหนอ่ะ อ๋อน้องอยู่น้องอยู่ ไอ้น้องก็ชอบชอบให้ชะอมนอนทับ นอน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  นอนลูกนอนนอนนอนหนุนมันมาแล้ว กำไรเงินมันมาแล้ว คุณมีจะนอนกับชะอมไหมน่ะ จะนอนก็เข้าไปเลย เข้าไปนอนด้วยกันเลย ไม่ออกลูกไม่ออกไม่ออกหลงปลายเงินมันกัดเอานอนกับน้องเลยนอนกับน้อง อืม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 ยังไงนะยังไงไปเลยเอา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  เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ นอน บุญมีนอนนะนอนไปเลยนะ นอนไปเลยนะนอนไปเลยนะ อย่าอย่าอย่ามาส่องนอน จะนอนที่ไหนเลือกเอาเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย ไม่ต้องมาเล่นเลย กำไรเงินกำไรเงิน นอนกันเลยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ชอบให้วากเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องมามองไม่ต้องมาส่อง มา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 แล้ว ใครนอนอยู่ในผ้า ใครนอนปั้นผ้าเนี่ย ใครนอนปั้นผ้า อืม นอนดีๆไม่ควรไม่ควรไม่ควร นอนปั้นผ้าไปลูกอ่ะ บุญมีมันเห็นโทรศัพท์ไม่ได้เลย จะเล่นแต่โทรศัพท์ กะลาลูกนี้มันก็ใหญ่พอๆกันนะ ใหญ่พอๆกับลูกเนี้ยที่ ชะอมนอนอะ ไม่เอาไม่เล่น